คริปโตโลกใหม่ โอกาสและความท้าทาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเราในวันนี้ครับ หัวข้อที่เราจะมาคุยกัน บอกเลยว่าน่าสนใจมาก และเกี่ยวข้องกับอนาคตของโลกการเงินโดยตรง หัวข้อนี้คือ คริปโตโลกใหม่ โอกาสและความท้าทาย หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า Bitcoin Ethereum หรือ NFT แต่จริงๆ แล้วคริปโตไม่ได้เป็นแค่การลงทุนหรือราคาที่ขึ้นลงแรงเท่านั้นนะครับ มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ทั้งหมด เรื่องเงินและคุณค่า ย้อนกลับไปปีคศ 2009 ครับ บิตคอยน์ถือกำเนิดขึ้น พร้อมคำถามสำคัญว่า เราจะสามารถมีเงินที่ไม่ต้องพึ่งพาธนาคารกลางได้ไหม จากความคิดเล็กๆ ของกลุ่มคนไม่กี่คนครับ วันนี้คริปโตได้กลายเป็นตลาดการเงินขนาดใหญ่ ที่มีมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ หนึ่งในโอกาสของโลกคริปโตใหม่ 1. การเข้าถึงทางการเงิน ลองจินตนาการดูครับ คนที่ไม่มีบัญชีธนาคาร แต่มีแค่มือถือกับอินเทอร์เน็ต ก็สามารถโอนเงิน รับเงิน หรือเก็บทรัพย์สินดิจิทัลได้ทันที 2. นวัตกรรมใหม่ๆ เช่น NFT ที่ทำให้ศิลปินขายงานศิลป์ได้โดยตรง ไม่ต้องผ่านนายหน้า หรือ Metaverse โลกเสมือนที่เต็มไปด้วยเศรษฐกิจใหม่ๆ 3. การยอมรับในระดับโลก บริษัทใหญ่ๆ อย่าง Tesla PayPal เริ่มเปิดรับการชำระเงินด้วยคริปโต บางประเทศอย่างเอลซัลวาดอร์ถึงขั้นประกาศใช้บิตคอยน์เป็นเงินที่ถูกกฎหมาย แต่แน่นอนครับ โลกคริปโตก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ 1. ความผันผวนสูง ราคาสามารถพุ่งขึ้นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ในปีเดียว แต่ปีถัดมาก็อาจร่วงจนคนหมดตัวได้เหมือนกัน 2. กฎหมายและกฎระเบียบ บางประเทศเปิดกว้าง แต่บางประเทศเข้มงวดมากทำให้นักลงทุนต้องเผชิญความไม่แน่นอน 3. ความเสี่ยงด้านความปลอดภัย มีทั้งการแฮ็ก โปรเจกต์หลอกลวง หรือเราเรียกว่า rug pull ที่ทำให้นักลงทุนสูญเสียเงินเป็นล้านล้านดอลลาร์ 4. ความรู้ของผู้ใช้งาน หลายคนกระโดดเข้ามาเพราะกลัวตกขบวน แต่ขาดการศึกษา สุดท้ายก็กลายเป็นผู้เสียหาย อนาคตของคริปโตอาจไม่ได้แทนที่เงินกระดาษ 100% ครับ แต่เรากำลังเห็นการผสมผสานระหว่างการเงินแบบเดิม กับเทคโนโลยีดิจิทัล หลายประเทศกำลังทดลอง CBDC หรือเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง ที่จะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกการเงินดั้งเดิมกับโลกคริปโต นักลงทุน ธุรกิจ และผู้ใช้ทั่วไปจำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีคิด ไม่ใช่มองคริปโตเป็นเพียงแค่การเก็งกำไร แต่ต้องมองมันเป็นนวัตกรรมการเงินที่จะอยู่กับเราไปอีกนาน โลกคริปโตใหม่นี้เป็นเหมือนดาบสองคมครับ ถ้าเราเข้าใจและใช้มันอย่างถูกวิธี มันจะเปิดโอกาสให้เข้าถึงการเงินแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ถ้าเรารีบร้อนเข้ามาโดยไม่รู้ไม่ศึกษา มันก็อาจทำให้เรากลายเป็นเหยื่อของความเสี่ยงได้ง่ายเช่นกัน คำถามที่อยากฝากไว้ก็คือ คุณอยากเป็นผู้ตามกระแส หรืออยากเป็นผู้เรียนรู้และใช้ประโยชน์จากมันอย่างชาญฉลาด และพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ